เอาอีกแล้วปาเจโร่ฉัน อาการวันนี้คือ ไฟหน้าคอนโซลไฟเรือนไมล์ไม่ขึ้น สตาร์ทปุ๊บดับเลย นะครับสตาร์ทติดจะดับไปเลย แกะดูไล่ไฟดู โอ้โหไม่มีอะไรผิดปกติเลยด้านนอก นะครับฟิวส์ปกติพวกนี้ปกติหมดเลย เครื่องปกติ ต้องไปไล่ดูข้างในนะครับอาการนี้ ขับไปข้างนอกมาดีๆนะไม่ไปเสียอยู่ข้างนอกโอเค ลงมือซ่อมได้รู้แล้วว่าไฟไป ที่ข้างในรถ มันต้องเป็นฟิวแน่ๆ ไปติดตามชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาซ่อมปาเจโร่ นะครับปาเจโร่ 2012 นะครับ อาการเจออาการหน้าจอคอนโซลไม่ติดไฟไมล์ไม่ติดไฟเกียร์ไม่ติด แต่บิดกุญแจแล้วสตาร์ทได้แป๊บหนึ่งเครื่องก็ดับนะครับ อาการเป็น นี่นะเปิดติดทุกอย่างนะ ทุกอย่างติด แต่หน้าจอไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกที นะครับ นี่นะครับอาการ เปิดประตูปุ๊บไฟ ประตูเตือนอยู่นะครับ สวิตช์ ยังไม่ได้เปิด ทีนี้จะเปิดสวิตช์ ปกติ เราเปิดไปที่ออนแล้วมันจะติดเนาะอันนี้เงียบเลยทุกอย่างเปิดติดหมดนะครับเปิดติดหมด ยกเว้นคอนโซล นะครับยกเว้นคอนโซล แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ด้วย สตาร์ทปุ๊บ ดับเลยแต่ตอนนี้เลยยังไม่สตาร์ทนะครับ อาการ นี้เจอดีนะไม่ไปอยู่ข้างนอก อาการง่ายๆครับ อาการนี้เกิดจาก ฟิวส์แน่ๆ เมนไฟแน่ๆนะครับเพราะส่วนอื่นทำงานหมด อย่างเช่น ชาร์จ เนี่ยก็ติดปกตินะครับกล้องก็เปิดได้ปกติ ติดปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับมันอยู่ข้างใต้นี่แหละ ข้างหน้าแค่น็อต2ตัวรู้เรื่องนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาซ่อมกันอุปกรณ์มีไม่กี่ตัว นะครับ คีม ไขควงนะครับรู้เรื่อง ก่อนอื่นเนี่ย จากที่เสียบกุญแจอยู่ ก็ให้ถอดออกก่อน นะครับถอดออกก่อน แล้วก็เลื่อนเบาะออกไปให้มันสุด ปุ๊บแกะน็อตนี้นะครับ มันจะมีน็อต2ตัวแค่นั้นแหละ นะครับ แกะออกปึ๊บ ก็สามารถยกลงได้เลย นะครับ แกะออก เอาล็อกออกก็จะ ย่นมาประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้มาดู มันก็จะมี กล่อง ฟิว นะครับอยู่ตรงนี้ ในรถนี่แหละครับข้างนอกเช็คแล้ว ข้างนอกไล่เมนมาแล้วมีไฟนะครับแล้วก็ไล่มาหมดละ นี่เนาะ เราไล่แล้ว เช็คกะมิเตอร์ ปรับไว้20 โวลต์ แม็กเนาะ จิ้มกาวนะครับแล้วก็ไฟเมนจะเข้ามา นี่13 โวลต์จากแบตเตอรี่ มาแน่ๆนี่13 โวลต์ไฟเข้ามาแน่ๆ นะครับแต่จะผ่านฟิวไหมจะเป็นฟิวตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ โอเค ถ้าไม่แน่ใจเข้ามาดู ลาเบลตัวนี้ นะครับ1 2 3 4 1 2 3มันจะเป็นฟิวตัวที่2 1 2 15 แอมป์ อยู่ไหนเนี่ย นี่ สัญลักษณ์ อ่ะ สัญลักษณ์จะเป็นไฟคอนโซลตัวนี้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  จะเป็น15 แอมป์ 1 2 3 4ตัวที่2แถวล่างสุดนี่ ตัวที่2แถวล่างสุดนะครับ ประมาณนี้นี่ ไฟคอนโซล ไฟเรือนไม้นั่นแหละครับเนาะ โอเคไปดูกันว่ามันขาดจริงหรือเปล่า แกะมาดูนะครับ ตัวไหนตัวนี้ นะครับ เก็บกัน ตัวนี้ นะครับ เช็คดูเช็คดูดึงออกมาดู ปุ๊บ อาขาดจริงหรือเปล่า อาการเนี้ย นั่นขาดเห็นไหมครับ ฟิวขาดสามารถเอาฟิวที่อยู่ใน กล่องเนี้ยมาเปลี่ยนได้ เดี๋ยวตัวนี้มีสำรอง20แล้วจะเปลี่ยนเอา20ใส่เลย โอเค สักครู่นะครับ นี่ ตัวนี้ มี20ใส่ไปก่อนเทสดูก่อนว่าได้หรือเปล่า จะเป็น20แอมป์ เทสไปก่อนครับ ใส่เข้าไปเลย ถ้ามันขาด ก็เปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้แหละ นะครับ เปลี่ยนละ ทีนี้มาดู นะครับ เปิดดู เปลี่ยนฟิวส์แล้วมันจะติดไหม นั่นไงมาครบเลย นะครับ อาการนี้ไม่ต้องตกใจนะครับก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนแค่ฟิวส์ นะครับ อยู่ข้างใต้ พวงมาลัยนี่แหละ ตัว แถวสุดท้ายตัวที่2นับจากซ้ายมือมา ตัวที่2นะครับ ตามระเบียบที่อยู่ในฝา กล่องตัวเนี้ย ก็จะเห็นนะครับ เป็นรูป สัญลักษณ์ เลื่อนใหม่เนี่ย นะครับ ตัวเดียวเลยติดแล้ว ทีนี้จะลองสตาร์ทเครื่องดูว่าติดหรือเปล่า ได้ปกติครับ โอเคได้ปกติ รอดไปนะครับผม อาการนี้ไม่ได้เสียตังค์และซ่อมง่ายๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้นะครับเป็นความรู้ดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ปาเจโร่ด้วยกันนะครับนี่อาการซ่อมง่ายๆซ่อมด้วยตัวเองได้นะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ หรือดูแล เบื้องต้นได้นะครับ ไฟมาแล้วเห็นไหม โอ้ ขับไปเยอะแล้วคันนี้นะครับ ขับไปเยอะซ่อมเยอะด้วย ซ่อมเองก็ซ่อมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพจของเราลูกเป็ด มาเจอนี่นะครับลูกเป็ดก๊าบมาเจอนี่ โอเคนะครับได้ปกติปิด นะครับ ทำงานได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับดูแลได้นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ ชมคลิปหน้าว่าจะซ่อมอะไรอีกนะครับขอบคุณครับ